สูตรทุกสูตรเป็นการคำนวณจากสถิติย้อนหลังสลากกินแบ่งรัฐบาล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ การลงทุนมีความเสี่ยง โปรดมีสติในการตัดสินใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ที่ใต้คลิปนะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC เจาะเลขเด่นสูตรหวยพารวยค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นสูตรการคำนวณหลักหน่วยบนชน2สูตรค่ะ สูตรนี้ลงใหม่ในงวดนี้นะคะ สูตรการคำนวณในสูตรที่1จะใช้หลักหน่วยบวก10ท้ายครั้งที่1นำมาบวก6บวก1บวก2และสูตรที่2จะใช้หลักหมื่นบวกร้อยหน้าครั้งที่2นำมาบวก1บวก2บวก3บวก3นะคะ สูตรที่1จะขีดด้วยเส้นสีแดงและสูตรที่2จะขีดด้วยเส้นสีน้ำเงินสถิติสูตรนี้ลงใหม่7งวดค่ะ จะคำนวณคร่าวๆให้ดู5งวดนะคะ เริ่มจากงวดนี้เลยนะคะ สูตรที่1ใช้9บวก2นะคะ เส้นสีแดง9บวก2 9บวก2ได้11นำ1มาบวก1บวก6ได้7 7บวก1ได้8 8บวก2ได้10ใส่0ค่ะ เลขเด่น7 8 0สูตรที่2เส้นสีน้ำเงินใช้8บวก7 8บวก7ได้15นำ5มาบวก5บวก1ได้6 6บวก2ได้8 8บวก3ได้11ใส่1 1บวก3ได้4ในสูตรนี้นะคะ ชนกันอยู่1เลขคือเลข8ค่ะ ในงวดนี้ชนกันที่เลข8ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก308หลักหน่วยบนเข้าที่เลข8ค่ะ ต่อไปเส้นสีแดงใช้8บวก0 8บวก0ได้8ค่ะนำ8มาบวก8บวก6ได้14ใส่4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7สูตรที่2เส้นสีฟ้าใช้4บวก0 4บวก0ได้4ค่ะนำ4มาบวก4บวก1ได้5 5บวก2ได้7 7บวก3ได้10ใส่0 0บวก3ได้3งวดนี้ชนกันนะคะที่เลข5และเลข7ค่ะ ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก597หน่วยบนเข้าที่เลข7ค่ะงวดนี้เข้าเลข7นะคะ ต่อไปเส้นสีแดง7บวก1 7บวก1ได้8นำ8มาบวก8บวก6ได้14ใส่4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7เส้นสีฟ้านะคะเส้นสีน้ำเงินใช้9บวก0 9บวก0ได้9ค่ะนำ9มาบวก9บวก1ได้10ใส่0 0บวก2ได้2 2บวก3ได้5 5บวก3ได้8 0 2 5 8งวดนี้ชนกัน1ตัวนะคะที่เลข5ค่ะ ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก905หน่วยบนเข้าที่เลข5นะคะเลข5ที่เราชนได้ตัวเดียวนะคะเข้าตรงๆค่ะ ต่อไปเส้นสีแดงใช้5บวก3 5บวก3ได้8นำ8มาบวก8บวก6ได้14ใส่4 4บวก1ได้5 5บวก2ได้7ค่ะ4 5 7สูตรที่2เส้นสีน้ำเงิน6บวก8 6บวก8ได้14นำ4มาบวก4บวก1ได้5 5บวก2ได้7 7บวก3ได้10ใส่0 0บวก3ได้3ค่ะ งวดนี้ชนกันนะคะ2เลขก็คือเลข5และเลข7ผลการออกรางวัล3ตัวบนออก8 6 7ค่ะงวดนี้เข้าที่เลข7นะหลักหน่วย ทีนี้มาคำนวณสูตรนี้ค่ะหลักหน่วยบน ในงวดวันที่1เมษายน 2565 เส้นสีแดงใช้7บวก8 7บวก8ได้15นำ5มาบวก5บวก6ได้11เศษ1 1บวก1ได้2 2บวก2ได้4ค่ะ1 2 4สูตรที่1สูตรที่2ใช้3บวก9 3บวก9ได้12นำ2มาบวก2บวก1ได้3 3บวก2ได้5 5บวก3ได้8 8บวก3ได้11เศษ1ค่ะ ในงวดนี้นะคะเลขเด่นที่ชนกันนะคะที่เห็นก็คือเลข1นะคะ หลักหน่วยบนค่ะ1เมษายนคือเลข1เลข1จะมาให้เห็นจริงหรือไม่รอลุ้นนะคะ1เมษายน 2565 ค่ะสูตรทุกสูตรมีถูกมีผิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ